สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ ข่าวทะลุไมค์ วันนี้วันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 27 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2565 วันนี้เป็นวันแรม 11 ค่ำเดือน 3 ปีฉลู ข่าวคราววันนี้เป็นข่าวใหญ่เหมือนกับเมื่อวานนี้ คือเป็นเรื่องที่ พี่น้องประชาชนเป็นห่วงเกี่ยวกับเรื่องดาราสาวครับ เป็นห่วงเกี่ยวกับเรื่องดาราสาวในชะตากรรมของเธอที่พลัดตกแม่น้ำเจ้าพระยา จนมาถึงวันนี้ไร้ปาฏิหาริย์ที่จะช่วยน้องแตงโม ซึ่ง จมหายแม่น้ำเจ้าพระยา สุดคลองบางกอกน้อย พายเรือตามหาบัวลอยจนเหงื่อพี่ย้อยโสมกาย ปากพี่ตะโกนกูถึงยอดชูเพื่อนร่วมตาย ไม่รู้ว่าเจ้าจมหาย ลอยไปแห่งใดเล่านา ใจพี่แทบขาดแล้ว เรื่องหนักๆที่จะเล่าให้ฟัง ว่าทำไมวันนี้บุญรวีถึงขึ้นหัวอย่างนี้ กลับมาช่วยชาติ ทักษิณนายกไทย กลับมาช่วยชาติทักษิณนายกไทย แอบรู้บุญรวีแอบรู้ลับลวงพรางโทนี่กลับไทยประมาณเดือนสิงหา มาแบบเท่ๆด้วย มาแบบเท่ๆด้วยเอ้าเฮหน่อยสิ <laughs> จะเท็จจะจริงอย่างไรเป็นการวิเคราะห์และเป็นการสืบข่าวมาครับ คืออย่างนี้ ตั้งใจฟัง คืออย่างนี้หลายคนที่เป็นแฟนคลับโทนี่หรือคุณทักษิณ ก็อยากให้กลับ หลายคนที่ไม่ใช่แฟนคลับ ซึ่งเป็นพวกสลิ่มของฝั่งอนุรักษ์นิยม เป็นพวกที่ ชอบคลานตามเผด็จการเขาก็บอกเฮ้ยกลับมา ก็จะต้องมาติดคุกก่อน เขาคิดอย่างนี้ เขาคิดอย่างนี้ ส่วนหลายฝ่ายก็บอกว่าสามารถกลับได้ถ้ามีพระราชบัญญัตินิรโทษกรรม ซึ่งมันก็เป็นไปได้ยาก มันเป็นไปได้ยาก ฉะนั้นสิ่งเดียวที่ผมฟันธงมาในรายการนี้ตลอด ก็คือ เรื่องของการ เอาคดีนี้ เอามาทำใหม่ เป็นการร้องต่อศาล ว่ามีข้อมูลใหม่ให้มีการรื้อฟื้นคดี นี่คือหลักที่จะกลับได้ ถ้าไปถามนักกฎหมาย มีหลายคดีรื้อฟื้นคดีมาท่านทั้งหลายคงจำได้อย่างคดีครูจอมทรัพย์เห็นไหม รื้อฟื้นไปรื้อฟื้นมาครูจอมทรัพย์ติดคุก ใช่ไหม ก็ศาลก็รื้อฟื้นเพราะว่า มีเรื่องใหม่มีข้อมูลใหม่เหมือนกับหมวยโซจำได้ไหม นักท่องเที่ยวชาวจีน เข้ามาในเมืองไทย ผมเคยเล่าเรื่องนี้หลายครั้งแล้วเข้ามาในเมืองไทยเสร็จแล้ว นั่งสามล้อไปกล่าวหาว่าสามล้อข่มขืนเธอ สามล้อถูกจับครับแล้วก็ติดคุกจองจำอยู่ในเรือนจำ จนกระทั่งสามล้อคนนี้ออกมา เขาบอกเฮ้ยผมไม่ได้ทำผิดแล้วทำไมผมต้องติดคุก ก็มีการรื้อฟื้นคดีเหมือนกัน รื้อฟื้นคดีเหมือนกัน ปรากฏว่ารื้อฟื้นคดีเพราะสามล้อมีข้อมูลใหม่ ในที่สุดศาลก็พิพากษาให้ยายหมวยโซนะเข้าคุก กระทรวงยุติธรรมก็ชดใช้ เงินทองให้กับสามล้อคนนี้ ที่ไปเสียเวลาอยู่ในคุก ทีนี้มาดูพฤติกรรมของนายใหญ่ นายใหญ่จะพูดจะกลับเมืองไทยจะกลับเมืองคนระดับอดีตนายกนะ อีไม่ได้พูดเล่นอย่างนั้นหรอกครับ มีข้อมูลอยู่ในใจมีการกระทำแล้วก็มีการวางแผนแล้วว่าอยากจะกลับมาช่วยคนไทย ในขณะที่คนไทยมีปัญหา มากมายก่ายกองซึ่งท่านก็รู้กันอยู่ ว่าปัญหาอะไร ผมไม่จำเป็นต้องเล่า ฉะนั้นหลายพรรคการเมืองเนี่ยเขาเปิดตัวแคนดิเดตนายกกันหมดแทบทุกพรรค เหลือพรรคเดียวก็คือเพื่อไทยคนก็สงสัยว่าเฮ้ย จะเอาใครวะเนี่ยดูแล้วจะเอาใครเป็นแคนดิเดตนายกคนใหม่เพราะเพื่อไทยเนี่ย ยิ่งบัตร2ใบเขาก็มีโอกาสที่จะแลนสไลด์มีโอกาสที่ประชาชนจะแห่เข้าไปเลือกเพื่อไทย ทีนี้ในใจลึกๆของทักษิณจะเลือกลูกสาวไหม นะจะเลือกอุ้งอิงไหมจะเลือกอิงไหม นั่นก็เป็นตัวล่อคนหนึ่ง อาจจะไม่ใช่แต่อาจจะผลักดันให้อิงเข้ามาเล่นการเมืองแต่ไม่ใช่จะเป็นถึงตำแหน่งนายก เคยวางตัวคุณชัยเกษมนิติสิริอดีตอัยการสูงสุด เจ้าของสำนวน ตกลงกันไม่ได้เว้ย <laughs> จนเป็นที่มาของการคุณตกลงกันไม่ได้ผมก็จะยึดอำนาจ มีการวางตัว น้องชายของคุณหญิง คือพลตำรวจเอกวินัยทองสอง ซึ่งท่านก็ไม่ไปยุ่งการเมืองแล้วท่านก็อยู่ของท่านสบายๆเกษียณอายุราชการ มีการวางตัวหลานเขยลูกสาวพี่สาวของดร.ทักษิณก็วางกันไว้คือคาดกันไปต่างๆนานาแม้กระทั่งคุณหญิงอ้อเหมาะสมที่สุดนะคาดอย่างนี้หรือแม้กระทั่งเศรษฐาทวีสินเจ้าสัวใหญ่เจ้าของ บริษัท เกี่ยวกับเรื่องอสังหาริมทรัพย์ซึ่งเป็นคนสนิทของอดีตนายกปูคือวางตัวคนนู้นวางตัวคนนี้วางตัวคนนั้น นะว่าจะขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีอย่างที่ผมบอกอะวางตัวพลตำรวจเอกวินัยทองสอง หลายคนบอกเฮ้ยคนไม่รู้จักท่านเคยเป็นจเรตำรวจเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจเป็นผบ.นครบาลเป็นอดีตผบ.ตำรวจภาค 1ภาค 2แล้วก็เป็นนายตำรวจรุ่น32ฮะ นรต.รุ่น32คือวันยึดอำนาจจากดร.ทักษิณเนี่ย รู้สึกจะเป็นวันที่19กันยาปี49ใช่ไหมที่บิ๊กบังยึดอำนาจทักษิณไปประชุมไปอยู่นิวยอร์ก พลตำรวจเอกวินัยตอนนั้นเป็นผู้บังคับการตำรวจกองปราบ ได้รับคำสั่งทางโทรศัพท์ให้ไปคุมตัวป๋าเปรม ประธานองคมนตรีที่บ้านสี่เสา ยังไม่ทันที่พลตำรวจเอกวินัยจะไปคุมตัวป๋า ก็มีกองกำลังทหารรถถังเข้าไปอารักขาป๋าไว้หมดแล้ว และคืนวันนั้นพลตำรวจเอกวินัยตอนนั้นเป็นพลตำรวจโท นะ ก็ถูกควบคุมตัวซะเอง พอมากลางปี 2554 พลตำรวจโทวินัย นะ ก็ได้รับแต่งตั้งเป็น ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลแทนพลตำรวจโทจักรทิพย์ชัยจินดา จักรทิพย์ย้ายไปภูธรภาค 9และตอนนี้ตั้งแต่ปีรู้สึกตอนนี้ยังเป็นหรือเปล่าไม่ทราบตั้งแต่เดือนธันวาปี 62อ่ะ ท่านเป็นนายกสมาคมตำรวจคนที่ 5นะครับแต่ท่านไม่มีแววที่จะมาเล่นการเมืองนี่คือเป้าล่อครับ นักทักษิณเนี่ยหรือโทนี่เขาเป็นนักการตลาดชั้นเซียนชั้นยอด เขาจะมีเป้าล่อให้คน คิดว่าเอ้ยจะเอาวินัยทองสองจะเอาชัยเกษมนิติศิริเอ้ยเอาชลน่านมาอีกสีแก้วเฮ้ยจะมีน้องอิงคุณอิง นายกอนาคตนายกอิงแต่จริงๆแล้วเนี่ย ตัวเขาเนี่ยสำคัญ มีโอกาสกลับมาเป็นนายกเขาบอกแล้วไง มีข่าวลือครั้งหนึ่งเมื่อปีก่อนว่า ทักษิณจะกลับมาเป็นนายกคนกลางท่านจำได้ไหม ท่านบอกว่าไงโทนี่ท่านบอกผมไม่เอา ถ้าผมจะเป็นนายกผมต้องมาจากประชาชน พูดชัดครับ ผมต้องมาจากประชาชนและ เขาจะมาจากประชาชนจริงๆฉะนั้นเหตุการณ์มันงวดเข้างวดเข้างวดเข้ามาเพราะเดือนสิงหาคมเนี่ย คนชื่อประยุทธ์ เขาจะเป็นนายกครบ8ปี เมื่อครบ8ปีก็ต้องกระเด็นออกไป กระเด็นออกไป ดร.โทนี่เขาอาจจะอ่านอย่างนี้ก็ได้ว่าเมื่อประยุทธ์กระเด็นไปแล้วเขาก็กลับมาได้ นี่ประการแรก ถ้าสมมุติว่า พลเอกประยุทธ์ไม่กระเด็นจากนายกในเดือนสิงหาคมครบ8ปี ก็มาสู้กันตามระบอบ ประยุทธ์หรือระบอบประชาธิปไตยไทยๆนะที่เป็นไทยๆที่เขาว่าก็มาว่ากัน หรือว่าในเดือนพฤษภาก่อนที่จะมีญัตติไม่ไว้วางใจแบบลงคะแนนมาตรา152 51เนี่ย ประยุทธ์ยุบสภาก่อน ยุบสภาให้มีการเลือกตั้ง ทักษิณอาจจะกลับตอนนั้น เพราะ ยื่นเรื่องให้ศาล ดำเนินการรื้อฟื้นคดี อาจจะกลับมาได้ ซึ่ง ศาลเองก็ต้องทำตามกฎหมายเขามีข้อมูลใหม่ ก็อนุญาตให้รื้อฟื้นคดีได้หรือเปล่า ผมใช้คำว่าหรือเปล่าอันนี้เป็นดุลยพินิจของศาลเราไม่ไปก้าวก่าย แต่ตามกฎหมายก็คาดว่าอย่างนั้นซึ่งตอนนี้ เขาได้ดำเนินการไปส่วนหนึ่งแล้วเท่าที่ผมทราบ ทีนี้ ไอ้8ไอ้คดีของเขาผมเคยเล่าให้ฟัง8คดีทุจริต ซึ่งมีโทษจำคุก12ปีชนักติดหลังทักษิณก่อนจะกลับประเทศไทย มันมีประเด็นที่น่าสนใจท่านผู้ชม ทักษิณจะสามารถกลับเมืองไทยได้ไหม กลับเมืองไทยได้ไหมยังไม่มีใครฟันธง ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายกฎหมายหรือใครหรือรัฐบาล อย่างที่ผมบอกว่าถ้ากลับมาก็ต้องติดคุกตามคำพิพากษาของศาลสูงสุดอันนี้ใช่ครับต้องติดคุก แต่ถ้าขอรื้อฟื้นคดีล่ะศาลอนุญาตให้รื้อฟื้นคดีเอาคดีไปว่ากันใหม่ เพราะเป็นการไต่สวนฝ่ายเดียว ตามกฎหมายของสนช.สนช.ก็แต่งตั้งโดย3ป.คสช.ไม่ใช่เป็นกฎหมายสากลไม่ใช่เป็นกฎหมายที่ออกมาจากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ที่พี่น้องประชาชนเลือกสส สากลโลกเขาไม่ยอมรับประเทศต่างๆซึ่งเป็นประเทศประชาธิปไตยเขาไม่ยอมรับ ทักษิณหนีอยู่ออกไปต่างประเทศ แล้วไม่ได้กลับมาให้การเลยเป็นการสืบพยานโจทก์ฝ่ายเดียวครับ ตามกฎหมายที่ สภานิติบัญญัติ ที่ประยุทธ์แต่งตั้งมา ตรงนี้แหละที่คุณทักษิณเขาบอกเขาไม่ได้รับความยุติธรรมเพราะคุณเล่นฝ่ายเดียว ถ้าให้โอกาสจำเลยเข้ามาสู้คดี ให้โอกาสจำเลยเข้ามาสู้คดี มันก็มีโอกาสที่ทักษิณจะชนะคดีทั้งหมดเนี่ย จะชนะคดีทั้งหมด8คดีก็ได้ เพราะเขามีข้อมูลใหม่ว่าเขาไม่ได้โกงไม่ได้กิน การพูดอย่างนี้ ผมพูดด้วยความเป็นกลางนะครับไม่ใช่เข้าข้าง ไม่ใช่ยืนข้าง บางวันจะเห็นว่าหลายคนโจมตีผมว่าวันนี้มึงเปลี่ยนสีทะแหม่งทะแหม่งไป ผมบอกแล้วไงตามเนื้อผ้า วันนี้ผมก็พูดตามเนื้อผ้า นะฉะนั้นเขาบอกว่าถ้าทักษิณกลับมาได้ปีนี้ มันจะเป็นขวัญให้คนไทย มาทำงานรับใช้คนไทยและประเทศไทย ในช่วงไหนเมื่อไหร่นั้น ท่านพูดไว้ใน รายการ คลับเฮาส์ว่า จะกระซิบบอกน้องอิงเป็นคนแรกน้องอิงก็คือแพทองธารชินวัตรลูกสาวคนเล็กที่เข้ามาเล่นการเมือง นะซึ่งตอนนี้เข้ามาเป็นประธาน ยุทธศาสตร์ของพรรคเพื่อไทย นี่เป็นคำประกาศของโทนี่วูดซัมหรือทักษิณชินวัตร ซึ่งเขาตั้งใจครับ เขาตั้งใจถามว่าทักษิณจะมาสมัครสสมาเป็นแคนดิเดตนายกได้ไหม ไม่สมัครสสก็ได้มาแบบประยุทธ์จะเป็นแคนดิเดตนายกพรรคเพื่อไทยก็ได้ แต่อีคงไม่เอาหรอกอีคงจะเป็นสสด้วย ถามว่าเป็นได้ไหม เป็นได้ครับเพราะเขายังไม่ได้ติดคุก อย่าไปคิดว่าเฮ้ยมีคุกอยู่แล้วเป็นไม่ได้อะไรเขาไม่ได้เข้าคุกสักวันหนึ่ง ชั่วโมงเดียว1 นาทีทักษิณก็ไม่ได้เข้าคุก ฉะนั้นคุณสมบัติของการเป็นสสเนี่ย เขาเป็นได้เขาสมัครได้ เพราะเขาไม่ได้ติดคุกถ้าติดคุกมาแล้วคุณต้องรอกี่ปี5 ปี10 ปีแต่นี่เขาไม่ได้ติดคุก แล้วเวลามีเลือกตั้ง เขาไม่มาใช้สิทธิ์ แต่เขาก็ได้ดำเนินการตามขั้นตอนของกกต.ก็คือแจ้งว่าติดธุระอยู่ต่างประเทศก็ไม่เห็นมีปัญหาอะไรเลย สามารถกลับมาได้ ถ้ายื่นเรื่องให้ศาล พิจารณาคดีใหม่ว่า คดีที่ศาลพิจารณาไปแล้วนะที่มีโทษจำคุกคดีนู้นจบคดีนี้จบ6คดีรวมโทษ12 ปี เป็นเรื่องที่ไต่สวนฝ่ายเดียวตามกฎหมายใหม่ แต่มันก็มีกฎหมายให้รื้อฟื้นคดีได้ท่านผู้ชม มีหลายคดีครับ ที่หมดอายุความไปแล้วอย่างคดีจัดซื้อที่ดินย่านรัชดาภิเษก33 ไร่ใน772 ล้านเนี่ยนะครับ ก็ คดีมันก็ไปแล้ว หมดอายุความไปแล้วเอางั้นเถอะ คดีออกสลากกินแบ่ง3 ตัวนี่จำคุก2 ปีไม่รอลงอาญา ประมวลกฎหมายอาญามาตรา157 แล้วก็ยังมีอีกหลายคดีผมคงไม่เล่าให้ฟังหรอก แต่เพียงแต่วันนี้แวะมาบอกท่านผู้ชมว่า มันเกิดได้ในกรณีอย่างนี้ เพราะคุณทักษิณยังไม่เคยเข้าติดคุกเข้าคุกแม้แต่1นาที แม้แต่1นาที แต่การรื้อฟื้นคดีเนี่ยขอรื้อฟื้นได้ เมื่อรอให้ประยุทธ์หมดอำนาจในเดือนสิงหาถ้าครบ4ปีไอ้ครบ8ปีของประยุทธ์ หรือว่ายุบสภา ถามว่าเขากลัวไหมเขาก็ไม่กลัวครับเขารอจังหวะรอวันรอเวลาแค่นั้นเอง แต่เรื่องนี้จะเกิดได้หรือไม่ได้นั้นนั่นเป็นเรื่องของอนาคต เป็นเรื่องของอนาคต ผมมีหน้าที่เอามาเล่าให้ท่านทั้งหลายได้ฟังกันเอามาเล่าท่านทั้งหลายได้ฟังกัน อ่ะทีนี้มาเรื่องนี้ มาเรื่อง เล่าเรื่องนี้ประยุทธ์ฉุนไม่ใช่ประยุทธ์ฉุนนะฉุนเมื่อวันก่อนแล้ว ฉุนเมื่อวันก่อนแล้วคือเขาโกรธมาก เขาโกรธตัดพ้อต่อว่าสื่ออย่างมวลชนอย่างผมนะบอกไม่ให้เกียรติ ไม่ให้เกียรติ ถามว่าไม่ให้เกียรติยังไง ไม่ให้เกียรติยังไงประยุทธ์ว่างี้เขาไปงานมหกรรมไกล่เกลี่ยหนี้สินครัวเรือน ซึ่งจัดโดยรัฐมนตรียุติธรรมคุณสมศักดิ์เทพสุทิน เขาก็บอกว่า ยืนยันว่ารัฐบาลให้ความสำคัญกับการแก้ปัญหาหนี้สินโดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางวันนี้เจอโควิด -19 ไทยไม่ใช่ประเทศเดียวในโลกที่พบกับปัญหานี้ คือผมเข้าใจ ผมเข้าใจทุกประเทศเจอปัญหา แต่ผู้นำของเขามีวิสัยทัศน์ภาษาฝรั่งเขาเรียกมีวิชั่นที่จะพาชาติบ้านเมืองพาประชาชน ให้เห็นแสงสว่างให้อย่างน้อยก็ พบกับชีวิตที่ดีกว่าทุกวันนี้ ที่ดีกว่าทุกวันนี้นี่โควิดมันมาอีกแล้วอะ แฟนรายการผมดูจากที่ไหนโอ๊กแลนด์ใช่ไหมที่นิวซีแลนด์บอกว่าเวลานี้เมื่อวานนี้ติดเท่าไหร่ ติดเป็น 12,000 นะประเทศเล็กๆเนี้ยแล้วตายไปหลายศพ ตายไปหลายศพ แล้วอีกก็ออกมาตัดพ้อต่อว่ากระสือครับ ต่อว่ากระสือ บอกว่า คนบางคนพูดแต่ปากและประชาชนก็เชื่อ อย่าไปเชื่อเขานัก ผมต้องเสนอข่าวสองฝ่ายนะครับนะเขาจะว่าสื่อก็ต้องเอามาออก เพื่อให้ความยุติธรรมกับนายกสักนิดหนึ่ง ประยุทธ์บอกว่านายกประยุทธ์บอกว่าถ้าง่ายอย่างนั้น คงทำมานานแล้ว ทำได้ไปนานแล้วคงไม่มีจะต้อง คงไม่มีต้องหนีคดีติดคุก วันนี้เป็นมหกรรมไกล่เกลี่ยหนี้เพื่อลดการฟ้องร้องไอ้ประเภทฟ้องแล้วฟ้องอีกอยู่เนี่ยกลายเป็นเรื่องใหญ่โตฟ้องแล้วฟ้องอีกคืออยากจะช่วยประชาชนตามมหกรรม ที่กระทรวงยุติธรรมเขาจัดไว้ นะเขาก็มาพูดถึงเรื่องหนี้สินจะพูดถึงเรื่องหนี้สินครัวเรือนต่างๆแก้ได้แล้ว มันยังแก้ไม่ได้แล้วครับทุกคนยังมีหนี้อยู่ยังไม่มีรายได้เข้ามา support ไม่มีรายได้เข้ามาช่วยครอบครัวมันก็ยังเป็นหนี้อยู่นี่คือหนี้สินครัวเรือนมันถึง 90% 90% อย่างที่ผมเล่าให้ฟังมีใช้เงินใช้นิดเดียวเงินเดือนหมื่นคุณมีเงินเดือนใช้แค่ไม่ถึง 1,000 บาทต่อเดือนนอกนั้นก็เป็นหนี้หมดต้องเอาไปใช้หนี้ค่ารถค่าราค่าบ้านค่าผ่อนบ้านค่าซื้อบ้านค่าจีปาถะที่ต้องผ่อนชำระเขา ทีนี้เขาบอกว่าเขาเครียดครับเมื่อวานเนี่ย เขาเครียดแต่ไม่ต้องมาเครียดกับผม เพราะผมเครียดทุกวันทุกเช้า ต้องพูดเสียบ้าง ถึงแม้ว่าใครจะให้เกียรติหรือไม่ให้เกียรติผม ผมไม่ชอบคำพูดคำว่าโวครับ คือสื่อไปพาดหัวคำว่าประยุทธ์โว โวแปลว่าคุยโม้โอ้อวด ถ้ามาดูบริบทแล้วว่าคุยโม้โอ้อวดจริงไหม ก็อีกก็คุยทุกวัน คุยว่าต้องดีอย่างนั้นนี่อย่างนี้แต่ประชาชนเขาไม่เชื่อแล้ว เขาไม่เชื่อเขาถึงบอกให้ท่านออกไปไงแล้วเปลี่ยนคนใหม่หรือยุบสภาคืนอำนาจในประชาชน การใช้คำว่าโวเนี่ยมันสุภาพที่สุดแล้ว นะถ้าเขาบอกว่าประยุทธ์คุยโม้ประยุทธ์ขี้คุยอย่างนี้ท่านอาจ จะตกอกตกใจขยะแขยงกับคำพูดนี้ ผมเองบางทีก็ใช้คำพูด ที่หลายคนบอกว่าแรง แต่ผมบอกว่ามันเป็นแบบไทยๆอ่ะ เป็นแบบไทยๆถามว่าให้เกียรติไหมนี่ให้เกียรติที่สุดแล้วครับ ถามว่ามีนายกรัฐมนตรีที่ผ่านมาทุกคนน่ะ มีใครบ้างที่โดนประชาชนยำขนาดนี้ ยำขนาดนี้ถึงขนาดพูดคำว่า I here to เนี่ยอย่างเงี้ย ก็รู้อยู่แล้วเขาพูดถึงอะไร ถามว่าท่านรู้ไหมท่านก็รู้ ท่านก็รู้ครับนี่เขาให้เกียรติขนาดนี้แล้วครับเป็นนายกที่คนให้เกียรติที่สุด เขาถือว่าเป็นคนกันเองอย่าไปเครียดกับเรื่องนี้เมื่อเรามาเป็น <coughs> คนของประชาชนฝรั่งเขาเรียก public people เป็นคนของประชาชนแล้วต้องยอมให้วิพากษ์วิจารณ์ไอ้ผมนะมันนั่งพูดอย่างเงี้ย คนเชียร์ก็มีคนชมก็มีแฟนคลับ ก็เยอะแยะมากมายก่ายกองคนด่าก็มีไม่ถูกใจก็มี ผมบอกผมไม่ว่าหรอก มันเป็นธรรมดาแต่อย่าพูดจาในทำนอง หมิ่นประมาทหรือดูถูกดูแคลนด่าผมด่าได้ แต่อย่าด่าเมียที่เคารพนะคบไม่ได้อย่าด่าตระกูลผมเขาไม่เกี่ยวกับผม เอายำจะยำผม ยำด้วยความมีเหตุมีผลเหมือนกับคุณประยุทธ์ คุณประยุทธ์ท่านเป็นนายกผมวิพากษ์วิจารณ์ท่านแต่ผมไม่ได้เกี่ยวข้องกับคุณหญิงไม่ได้เกี่ยวข้องกับหลังบ้านท่านไม่ได้เกี่ยวข้องกับลูกหลานท่าน แถมออกร้อนแทนด้วยมีคนด่าลูกสาวมีคนวิพากษ์วิจารณ์ลูกสาวบอกเฮ้ยไม่ถูกต้องมึงอย่าไปยุ่งกับท่าน ครอบครัวท่านนะไม่เกี่ยวเอาตัวท่านและเอาเรื่องงานนั่งเดียวเรื่องส่วนตัวท่าน ไม่มีอะไรครับ ท่านไม่มีคดีทุจริตอะไรเลย นี่เราพูดกันตามเนื้อผ้า ฉะนั้นการทำงานผิดพลาดการบริหารงานผิดพลาดมันเป็นปกติธรรมดาครับ มันเป็นปกติธรรมดาของคนที่ไม่มีความสามารถ นะ ไม่มีความสามารถในการนำพาประเทศไปสู่จุดหมายปลายทางเขาก็อยากจะเกาะเรือลำใหม่ มันมีเรือลำเก่าที่ทำและได้ผลอย่างโทนี่วูดซัมเขาก็อยากได้เรือลำนั้น มานำพารัฐนาวาก็แค่นั้นเอง เรือลำนี้อยู่จะมา8 ปีแล้วมันไม่สามารถจะพาพี่น้องประชาชนไปสู่จุดหมายปลายทางได้ก็แค่นั้นผมเป็นสื่อมวลชน ผมก็วิพากษ์วิจารณ์การทำงานของท่านก็แค่นั้นนะครับ แค่นั้นว่า ท่านพอเถอะลาออกยุบสภาคืนอำนาจให้ประชาชนแล้วให้พี่น้องประชาชน เขาได้ใช้ดุลพินิจ เขาได้ใช้ความคิดของเขาว่า เขาจะเอาใครมาเป็นผู้นำของเขาจะเอาใครมาเป็นรัฐบาลที่ทำให้บ้านเมืองเนี่ยมันดีขึ้นครับ นะครับอย่าไปน้อยใจอย่าไปน้อยใจนะยุทธนะ เอาทีนี้ เอาเรื่องของโควิด ปรากฏว่ามันก็ป่วยกัน มากมายก่ายกองนะครับไอ้โควิดเนี่ยนะ เขาบอกว่าโอ้โหก็มีตายทุกวันนะเชียงใหม่หนักนะครับเชียงใหม่หนักโคราช ตอนนี้คุมการดื่มแล้วนะครับ ป่วยเพิ่มทะลุวันละ 2-3 หมื่น ขนาดประเทศเล็กๆอย่างนิวซีแลนด์เนี่ย 12,000 ของไทย 24,000 25,000 24,000 25,000 นะที่เจอกับไอ้โควิดเนี่ยนะครับ ปรากฏว่า ป่วยกันหนักนะครับสังเวยชีวิตไป เมื่อวานนี้57จังหวัดที่ยังหนักป่วยเกินร้อยมีชลบุรีครับ ชลบุรี 1,419 คนนคร นครศรีธรรมราชเกือบพันนะครับ900 กว่ารายที่ภูเก็ต684 ราย และก็วันอังคารที่1 มีนาเนี่ย รักษาโควิดฟรีแบบผู้ป่วยภายนอกนะครับเจอจ่ายจบ นะคู่ยูเซฟหมอก็ให้ยาตามอาการ3สูตรคือ ฟาริพิราเวียแล้วฟ้าทลายโจรยาแก้ไข้ไข้ไอลดน้ำมูกวิตามิน มีอาการน้อยไม่ต้องนอนโรงพยาบาลกรมควบคุมโรคไม่แนะนำให้ฉีด กรมควบคุมโรคไม่แนะนำให้ฉีดกระตุ้นเข็ม3ในเด็ก เชียงใหม่ยังวิกฤตนะฮะยังวิกฤตหนักตอนนี้ ส่วนที่จังหวัดนครราชสีมา เขาปรับให้นั่งดื่มในร้านแค่4 ทุ่มเท่านั้นท่านผู้ชม นี่คือเรื่องราวของ โควิดซึ่ง มันก็ยังหนักและก็ทวีความหนักขึ้นทุกวันทุกวัน ก็กราบเรียนกับท่านนะครับเลี้ยวไปแพทย์ทางเลือกก็บอกกันทุกวันถ้าท่านเข้าใจ ท่านจะทราบว่าเบต้ากลูแคนเนี่ยมันเป็นผลการวิจัยของมหาลัย ที่มีชื่อเสียงที่เขาผลิตแพทย์ออกไปทั่วโลกใครได้เข้าเรียนในอย่างฮาร์วาร์ดเนี่ยไม่ใช่ง่ายๆเป็นมหาลัยอันดับหนึ่งของโลก สอนหลายสาขาด้วยกันและโดยเฉพาะสาขาแพทยศาสตร์เนี่ย เขาเคยทำการวิจัยร่วมกับมหาลัยหลายแห่งเกี่ยวกับเรื่องสารเบต้ากลูแคน จนเป็นที่มาของตำราที่ศาสตราจารย์ดร.นายแพทย์สมศักดิ์วรคามิน เอามาบันทึกไว้ ในหนังสือที่ชื่อว่าเบต้ากลูแคนดีที่สุดในโลกในการสร้างภูมิต้านทาน และยังมีคุณสมบัติในการรักษาโรคแต่ในเมืองไทยเนี่ย เขาขออนุญาตไม่ได้เป็นยาไม่ได้ขอเป็นยาส่วนใหญ่จะขอเป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริม นะซึ่งอย.อนุญาตหลายสิบยี่ห้อ คำว่าเบต้ากลูแคนไม่ใช่ชื่อยี่ห้อนะครับมันอยู่ที่ยี่ห้ออะไรในหลายประเทศก็มีขายครับแต่อยู่ที่ว่าสกัดจากอะไร สกัดจากเห็ดก็มีสารเบต้ากลูแคน นะบางประเทศหัวหมอครับ ต้องการลงทุนแบบถูกๆก็ไปเอายีสต์สาเหล้าสาเบียมาสกัด ซึ่งอาจารย์หมอหลายท่านอย่างเช่นศาสตราจารย์ดร.วิจิตร นายแพทย์นิรัตน์ นายแพทย์นิวัฒน์สิตลักษณ์ซึ่งเขียนหนังสือเหมือนกันเรื่องเบต้ากลูแคนนะดร.วิทยากระดุมพระศาสตราจารย์ดร.นายแพทย์สมศักดิ์วรคามินบอกว่าไม่สะอาดต้องสกัดจากยีสต์ขนมปัง ศูนย์สุขภาพเบต้าวัน ยี่ห้อเบต้าวันไม่มีวางขายในท้องตลาดท่านไม่ต้องไปหาไม่ต้องวางขายซื้อได้ที่เดียวที่นี่หมายเลขโทรศัพท์2หมายเลขข้างล่างนี้ ตอนนี้ยังมีโปรพิเศษนะซื้อ4ขวดแถมฟรี1ขวดถ้าท่านพอมีฐานะ พอได้มันไม่แพงนัก ไม่แพงนะ แต่ก่อนนี้แพงถามว่าจริงไหม เม็ดละ 7,000 บาทมีความเป็นความจริงฮะแต่ตอนนี้มันไม่ถึงแล้วมันถูกแล้วแต่ก่อนนี้ ไม่มีใครเขาทำขายหรอกครับนะไม่มีใครทำขายมันสกัดยากมาก ถึงเม็ดละ 7,000 ขวดเท่าไหร่ 4-5 แสนบาทเดี๋ยวนี้ไม่แล้วครับมันเพิ่งเข้ามาเมืองไทยไม่ถึง10 ปี ยังไม่แพร่หลายหลายท่านยังไม่รู้จัก ซึ่งรับประทานเข้าไปมันสร้างเซลล์เพชฌฆาตอะไรที่แปลกปลอมเข้าไปในร่างกายมันฆ่าทิ้งหมด นะนี่ที่ผมเล่าให้ฟังทุกวันทุกวันอย่างนี้ ฉะนั้นในเมืองไทยไม่แพงมากนักไม่แพงมากนักผมเคยหิ้วมาจากอเมริกาผมทำเรื่องนี้มาเป็น10 กว่าปี ขวดละ 4,000 บาท 4,000 บาท100 กว่าเหรียญนะ หิ้วมาก็หิ้วได้ไม่มาก4 ขวด5 ขวดไม่เกิน10 ขวด นะหิ้วก็มา ทดลองเองมาทานเองเสร็จแล้วตอนหลังก็ เอาอย่างนี้ผมบอกอะ ผมทำธุรกิจด้านนี้ ก็สั่งซื้อเข้ามาเป็นวัตถุดิบ นะเป็นตัวอย่างมาบรรจุในแคปซูลในนี้เลย ราคามันถูกกว่าครึ่งหนึ่งไม่ใช่ 4,000 ไม่ใช่ 4,000 ถูกกว่าครึ่งหนึ่ง คือขวดละ 2,500 บาทซื้อ4 ขวดยังแถมฟรีอีก1 ขวดนี่คือโปรพิเศษ นะท่านทั้งหลายก็สั่งซื้อเข้ามาใครใกล้หมดขวดรีบสั่งเข้ามา วันเสาร์อาทิตย์ก็เปิดนะหมายเลข2เบอร์นี่เบอร์แรกโทรไม่มีคนรับสายมาเบอร์2เพราะเขาติดสายอยู่และ add ไลน์เข้ามาครับใครเคย add ไลน์แล้วสั่งแล้วเอ้ยทำไมไม่รับทำไมไม่นะ add ใหม่ครับ เพราะว่าไลน์บางทีมันลบไปไลน์บางทีมันยังไง คือคนเยอะด้วยกันนะคนเข้ามาวันละหลายร้อยคนร่วมพันคนเนี่ยบางทีท่านต้องเข้ามาใหม่ก็ดีครับถ้าเห็นว่าวันหนึ่งแล้วยังเงียบ2 วันยังเงียบก็ขอแนะนำกันอย่างนี้นะครับเอาละพรุ่งนี้ค่อยพบกันใหม่ ค่อยพบกันใหม่มีเรื่องลึกๆลับๆที่จะคุยให้ท่านทั้งหลายได้ฟังกันลาไปก่อนนะครับจากกระผมบุญรวี ยมจินดา สวัสดีครับท่านผู้ชม